มาครับแต่วันนี้จะพามาซ่อมเครื่องตัดหญ้า ลูกค้าบอกว่าจอดไว้ ไม่ค่อยได้ใช้สตาร์ท สตาร์ทไม่ติด พอดีช่างมาดู ช่างกำลังจะเปลี่ยน หัวเทียนลองเช็คหัวเทียนดู เช็คหัวเทียน หัวเทียนก็น่าจะใช้ได้แต่ช่างมองไปเหมือนน้ำมันมันเยอะเกิน ทำไมทำไมมันเยอะเกิน ก็เลยมาลอง ถอดนี่จุด น้ำมันเครื่อง ช่างแค่ยังไม่ได้ทำอะไรเลยแค่เปิดฝาเนี่ยน้ำมันเครื่องก็เยิ้มออก น้ำมันเครื่องเยิ้มออกเองเลย ดู นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำ <coughs> อ่ะตอนนี้เครื่องยังสตาร์ทไม่ติดนะแต่เราจะไล่เช็คตามอาการทีละอย่าง เพราะเราไม่รู้กับ ลูกค้าว่าลูกค้าใช้อะไรมามั่ง เราก็จะตรวจเช็คตามว่าน้ำมันเครื่องแห้งไหมหัวเทียนบอดไหม น้ำมันไหลไหมนี่น้ำมันคาบูไหลไหมแต่นี่ช่างลองถอด ถอดฝา แล้วก็ลองหมุนหัวเทียน แต่ช่างดูว่าน้ำมันมันเยิ้มเยิ้ม ไม่แน่น้ำมันมันอาจจะดันออกจาก วาล์ว รั่วออกจากวาล์วแล้วก็ไหลลงมาข้างล่าง ช่างก็เลย ลองเปิดน้ำมันเครื่องดูพอเปิดน้ำมันเครื่องดูเนี่ยน้ำมันเครื่องเต็มเลย มาดูวิธีการใส่น้ำมันเครื่องของ เครื่องสี่จังหวะ ว่า เขาทำแบบไหนใส่น้ำมันเครื่องยังไงมา นี่นะครับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องมันล้นเดี๋ยวจะมาเทออก เทออก เทดูประมาณ เทลงไป น้ำมันเครื่องนี่ไม่มีน็อตถ่ายนะ ของเครื่องตัดหญ้า เนี่ยดูมันยังไม่ได้นะครับมันมีเกลียว เราเทออกอีกยกแล้วก็เทธรรมดาเนี่ย เทออก อันนี้น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนมา ดูจากสีน้ำมันเครื่องนะมันใสๆมันใสๆเหมือนเพิ่งเปลี่ยนมา เทไป เทไปเรื่อยๆ เทแล้วก็ตั้ง ตั้งให้เสมอ โอเคเทแล้วตั้งเสมอเนี่ยถ้าตั้งเสมอแล้ว มาดู นี่นะมันจะมีข้อตรงนี้ เกลียวสุดท้าย เห็นไหมเกลียวสุดท้ายเกลียวสุดท้ายให้น้ำมันเครื่องมันอยู่ที่เกลียวสุดท้ายอยู่ระยะขนาดนี้ ระยะขนาดนี้เกลียวสุดท้าย โอเค ถ้าเราไม่รู้ว่ามันอยู่เกลียวสุดท้ายไหมแต่อาจจะมองไม่เห็นนะ เราโยกเอามือโยกโยกโยก โยกแล้วเราก็ดูคลื่นคลื่นน้ำมันเครื่อง ว่ามันอยู่จุดไหนเนี่ยโยกมาเห็นไหมน้ำมันเครื่องมันเนี่ย ปล่อยลงไปโอเคเนี่ยแค่นี้ มันอยู่เกลียวสุดท้ายแล้วโอเคถือว่า น้ำมันเครื่องพอดี น้ำมันเครื่องสี่จังหวะ <coughs> ถ้าช่างแนะนำให้ถ่ายก็คือ สามวันครั้งถ้าใช้ทุกวันใช้ประจำสามวันครั้ง ถ้าไม่ค่อยได้ใช้ก็ สี่วันถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งหนึ่ง แล้วมันจะทนมากเลย เพราะว่า เราใช้งานประจำไงเราไม่ต้องไปเสียดายน้ำมันเครื่องใส่อย่างน้อยๆไม่เยอะน่าจะเป็น ครึ่ง ครึ่งครึ่งขวดครึ่ง ครึ่งของขวด เอ็ม ร้อย นะถ้าช่างจำไม่ผิดนะ ขวด เอ็ม ร้อย อ่ะลองไปใส่ดูลองเทใส่น้ำมันใส่เครื่อง ใส่ขวด เอ็ม ร้อย ครึ่งของขวดแล้วก็ค่อยเอามาเทใส่ในนี้ว่ามันจะพอดีไหมถ้ามันไม่พอดีเราก็ลดไปนิดนึงแล้วก็ลองดู มาเราจะมาเช็คดู โอเค อันนี้หัวเทียน นี่เราถอดหัวเทียนออกแล้วน้ำมันเครื่องเราเช็คแล้ว เราก็จะมาเช็คไฟก่อนก่อนที่เราจะใส่หัวเทียนเข้าไปนะ ช่างมือเดียวไม่ค่อยถนัด ลองไปใส่หัวเทียน โอเคแล้วเรามาลองสตาร์ท โอ้ย ไฟมันจะออกบางมากนะไฟมันจะออกบางมากเราต้องมองค่อยๆมอง เอามาจี้กับเครื่องตัวเครื่อง ยึด เมื่อกี้ไฟออกแรงอยู่ ไฟมีครับไฟมีถ้าไฟมีถ้าเราไปพาดเอานิ้วไปโดนหรือว่า สายนี่มันรั่ว สายตรงรั่ว เห็นไหมสายตรงนี้มันรั่ว เห็นไหมสายตรงนี้มันรั่วเราไปจับน้ำมันเครื่องโดนแล้วนิ้วเราไปโดนกับตัวเครื่องมันก็ดูดเรานะ อาจจะ spark ก็ช็อตพอดี โอเคมีไฟเดี๋ยวเรามาลองมาสตาร์ทดู หมุนพอดีมือนะไม่งั้นเดี๋ยวเกลียวมันแตก โอเคตาไม่ติด ได้มาเครื่องแล้วได้ ลองลอง เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนหัวเทียนดู ใส่หัวเทียนตัวใหม่ ทีเราลองเปลี่ยนหัวเทียน หัวเทียนมันน่าจะบอด หัวเทียนมันนั่นบอดน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องมันเยอะเกินแล้วมันดันมาข้างบน มันแช่น้ำมันเครื่องเยอะมันก็บอด นี่ดูนะ หัวเทียนนี่ใหม่นะหัวเทียนเนี่ย หัวเทียนใหม่แต่เพิ่งเปลี่ยน เพราะว่าน้ำมันเครื่องมันเกินน้ำมันเครื่องเกินมันก็ดันมาวาล์ว ดันมาวาล์ว ทำให้หัวเทียนบอด ให้มันก็มีคราบเขม่าอยู่ข้างๆ ตรงนี้ไฟมันออกไม่ดี โอเคเครื่องนี้เปลี่ยน อันนี้ สตาร์ทแล้วเบาเบาดับเร่งเบาดับ นี่ฮะไขควง ไขควงหมุนตรงนี้ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้ นี่นะมันจะมีน็อตตัวนี้ หมุน ปรับคันเร่งเข้าไป หมุนไปประมาณ สี่ห้ารอบดูอ่าพอแล้วก็ลองสตาร์ทดู เราจะได้ไม่ต้องเร่ง สตาร์ทมือจับตรงนี้ เร่งดีเบาและดับ เร่งดีเบาและดับ เดี๋ยวเรามาหมุนเข้าไปอีก อืม มันต้องเร่งช่วยเดี๋ยวเราค่อยไปปรับจูนน้ำมัน ปรับจูนน้ำมันให้มันพอดี ให้ให้ให้มันเบานิ่มๆ ฟังเสียงเอานะฟังเสียงเครื่อง ถ้าเครื่องมันแบบทำงานพอดีพอดีเราก็พอ แต่อันนี้เหมือนจะได้ยินเสียงวาล์ว วาล์วมันดีดแรงไปหน่อยนึงน่าจะวาล์วหลวมนิดนึง โอเคนะ ถ้าเร่งสุดเร่งเร่งสุด เร่งเร่งสุดแล้วเครื่อง ไม่ดับแสดงว่าน้ำมัน น้ำมันตรงนี้พอดี นี่อาการมันดับเดี๋ยวเราจะมาปรับจูนน้ำมันตรงนี้ ปรับจูนน้ำมันตรงคาบู นี่เครื่องมือที่ใช้ก็เป็นไขควงแบน ไขควงแบน แบนเจียข้างให้มันแหลมๆแล้วก็แหย่เข้าไปในนี้ หมุนไปซ้ายไปขวา ถ้าหมุนไปซ้ายก็คือปรับคันเร่งลอยขึ้นให้มันให้น้ำมันมันไหลดีนิดนึง หมุนครึ่งรอบพอ ลองสตาร์ทดู บัส